ปลาแดกบองเพิ่น โอ้โห หอมห่วยเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับ มื้อนี้นะครับพอดีมาเอาฟืนนะพี่น้องเนอะ คิดอยากสมพี่น้องแก้แดดจังน้อยนะพี่น้องเนาะ ก็เลยหาต้นมะม่วงพี่น้องว่าขอน้ำพญายมืดนี่ล่ะ <laughs> เอาขอน้ำพญายเกียงเนาะพี่เนาะนี่พี่น้องเอ้ย <coughs> นี่ <coughs> นี่พี่น้องเอาไว้หน่อยๆเนาะหมูม่วงหน่อย โอ้ลมลมลมพี่น้องเอ้ยลมวีวีเลยมาเนี่ย เอาเดี๋ยวสิหาบักม่วง งามเนาะครับ อุ้ย ขาดซ้ำ นี่เอาสดๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ เอาพี่น้อง นี่แหละเอาหน่วยแบบนี้เลย ใหญ่ๆหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สดๆเลยเนี่ยเอา โอ้ อีกจักหน่วยกันนะ เอาเด้อ เกียแดดเกียแดดพี่น้องเอา เดี๋ยวเพี้ยนน้ำจิ้มกันนะพี่น้องมาเนี่ย พี่น้องเดี๋ยวเก็บบักม่วงนะพี่น้องนะเดี๋ยวไปนั่งกินแซ่บกันครับมาเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนนะครับมาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal เนาะพี่น้อง <laughs> เอานะครับวันนี้เอาบรรยากาศอยู่หน้านะครับมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ พี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับพี่น้อง เอากะมื้อนี้นะครับพอดี มาเอาฟืนเนาะพี่น้องเด้อก็เลยฮ้อนแดดเนาะครับเกียแดดเนาะก็ได้บักม่วงนี่แหละครับบักม่วง นี่เนาะครับบักม่วงบักม่วงหน่อยเนาะครับหน่วยใหญ่เลยบักม่วงหน่อยหน่วยใหญ่เนาะ <laughs> เอาเนาะครับก็มีแก้วเนี่ยนะครับเป็นแก้วผมเฮ็ดมากกันนะพี่น้องเหนียวตุยๆเลยเนี่ย เป็นน้ำปลาหวานบ่ใส่น้ำปลาแดกแล้วก็ ใส่อย่างเนี้ยบ่ฮะ น้ำปลาแดกบักพริกผงข้าวคั่ว หัวหอมพี่น้องครบสูตร มามาแซ่บๆกันนะครับด้วยบ่เนี่ย จวดๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ฟังเสียงไก่เสียงกาอยู่หน้าพี่น้อง <laughs> นี่โอ้ บักม่วงหน่อยหน่อยใหญ่เพิ่นว่าอืม เอา จังได๋พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย สาวยโสเพิ่นบ่ค่อยถนัดปานใดเอ้า นี่ตุยๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ บรรยากาศร่มวีข้างหลังก็มีเด้อพี่น้องเนี่ยข้างหัวเนี่ย อืม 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 ร่มเย็นพี่น้อง บรรยากาศดีครับ อือหือ ลองปลาแดกบองกันมึงลอง ปลาแดกบองกัน โอ้โห หอมห่วยเลย อื้อหือ สมครับ บรรยากาศแก่แดดพี่น้องมาแซ่บๆกันนะพี่น้องเด้อ อื้อหือ เจียวหอมน้ำปลาแดก อืม ปาดล่างอีกหน่อย สาๆจังหน่อยได้อพี่น้องจิ้มเลยเด้อ น้ำย่อยบกๆอยู่เด้อ อืม อาหารตามฤดูกาล คือเก่า บ่มีผักกับพี่น้อง อืม ลมวีวีพี่น้องเอ้ย อือพูดได้อยากน้ำหน่อยเนาะ เสียงเป็ดเลยพี่น้อง เพิ่นเอาเป็ดมาไว้อยู่หน้าเพิ่น พอดี มาเอาฟืนก็เลยมาถ่ายทั้งเถียงหน้าเพิ่น อืม คักขนาด อยู่ในบ้านมันร้อนพี่น้อง ออกมาอยู่ไร่อยู่นาไปแล้ว ร่มเย็นๆ มีโควิดกับพ้อง <laughs> อืม เจ้าคือเดือเดียงดัง สมพี่น้องเอ้ย นี่ว่าเพิ่นว่าสมจนตาสิบอด อื้อหือ อื้อหือนี่ เออ เอาที่นอกมันเลยอ่ะ เอาหน่วยนี่เลยพี่น้องเลย โอ้ เพื่อน เอาใหม่ๆเลยพี่น้อง คันแม่นอัน ไก่กำลังปาดคอเลยเนี่ย <coughs> เอาแล้วเอาแล้วบัดนี้เอาแล้ว <coughs> นี่ กรอบๆเลยพี่น้องเอ้ย อื้อหือ โอ้ เริ่มไปทางเขาได้เขียวกันเลย อื้อหือ เพิ่นว่าอย่างไรก่อนเมนูเนี่ย เมนูสบายปากบ่ ลำบากดากแล้ว อืม ไปทางเขาเลยพี่น้องเอ้ย ยำไปคนชิงลูกไปพี่น้องเคยเป็นบ่ เช็ดเขียวแล้วครับบัดนี้ อืม เอา คำสุดท้ายเลยพี่น้องเด้อ บ่ไหวแล้วพี่น้อง เจ็ดเขียวส้มหลาย
มันมันบัก
เห็นเพิ่นยำก็ยังบ่บ่บ่เป็นตาส้มนะ มายำมึงไปว่าพี่น้องเขียวเสียวเลยเด้อเนี่ย อื้อหือ
มันมันบัก
เสียเพื่อเอาพี่น้อง
บักคำน้อยคัน
แดง
คันพาเรากินแก้ว
แม่นบ่ครับ
นี่มันสุก
เอาเนาะพี่น้องก็บ่ไหวเลยพี่น้อง เช็ดเขียวแห้งพี่น้อง ก็เอาบรรยากาศเนาะครับมาฝากพี่ตอนน้องนะพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal นะครับเนาะ มื้อนี้สาวยโสเพิ่นบ่มาเพิ่นกำลังฟันฟืนอยู่ เอานะครับเนาะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งกุลานะครับได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้สิจากลาพี่น้องไปเท่านี้กับบรรยากาศเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศดอกสะแบงมาฝากพี่ตอนน้องงามๆเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศยามมื้อแลงอยู่ไฮ่อยู่นาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้สิจากลาพี่น้องไปเท่านี้สวัสดีครับ
มันมากินบักส้ม มันมากินบักส้ม มันกินบักส้ม มันส้มจังแซ่บ
อืม
แล้วนี่
อืม
ช่วง มือปุ่มปุ่มจุ่มลงไป
นี่เก่งมาก
อันนี้ยาให้ใส่ กินวันนี้เช้าเด้อบาด พอละ กินซ้ำนั่นล่ะพอละ นี่กินขนมลงบาดคันกิน ยามมื้อแลงมันยามกินข้าว คือคนแต่มันกิน หลับตาพร้อม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มาพ้อกับ อนุวัฒน์ channal <laughs> อนุวัฒน์พาแซบ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องอนุวัฒน์ศรีจานด้วยนะครับ แซ่บๆน้องกันด้วยพี่น้องกันวะ น้ำไม่ต้อง
เอายังบ่พออยู่บ่บัด
โอ้
พอแล้ว
เอออิ่มแล้ว เอาหมดยัง
หมด
หมดแล้วก็ เอาคำสุดท้ายเพื่อ เอฟ ซี นะครับ คำสุดท้าย นี่ อ้าว เรียบร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ยูทูบเบอร์ ตัวจิ๋วเอาสวัสดีพี่น้องหน่อยเร็วสวัสดีครับบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ นี่ ทำไง
นี่กินขนมนี่มันเผ็ด